จอก็ใหญ่ แบตก็ใหญ่ เดี๋ยวชัดขนาดไหนเนี่ยถ่ายให้ดูเลยดีกว่า มา ถ้าพูดถึงแบรนด์ Infinix ตอนนี้นะคะก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามาแรงมากๆในตลาดออนไลน์บ้านเรา แล้ววันนี้เมมี Infinix Hot สิบ Play ซึ่งจะมีฟังก์ชันเด็ดๆอะไรมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Step Geek ทุกท่านนะคะ วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะเราจะมาพรีวิว Infinix Hot สิบ Play รุ่นนี้นะคะ ราคาเนี่ยไม่บอกหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้รู้แน่นอนนะคะ ราคาดีแน่ๆ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้นะคะหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าแบรนด์ Infinix เนี่ยเขามาแรงมากๆ ในบ้านเราโดยเฉพาะตลาดออนไลน์ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และรุ่นนี้ Infinix Hot สิบ Play จะมีอะไรมาให้เราเนี่ยได้ใช้งานเพลินๆกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะ และนี่จะเห็นว่าความใหญ่ของเขานะคะ เห็นไหมคะ ตัวเครื่องจอใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับหน้าเมย์เลย ก็คือใหญ่กว่ามือเมย์อีกนะสำหรับตัวเครื่องนะคะจะเห็นว่าใหญ่แล้วก็บาง แต่ในความบางเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนะคะนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกหลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินมาคร่าวๆแล้วว่ารุ่นนี้ Hot สิบ Play เนี่ยแบตแน่นเหลือเกิน มาพร้อมกับซูเปอร์แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยถึงแม้จะบางแต่ก็ยังมีน้ำหนักอยู่ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นพลาสติก แต่ในความพลาสติกก็สวยอยู่นะ นี่เห็นไหมก็จะมีลูกเล่นเล็กน้อย ถามว่าเป็นรอยนิ้วมือไหมก็เป็นบ้างเล็กน้อย แต่ที่สำคัญเวลาจะใช้งานสแกนลายนิ้วมงลายนิ้วมือก็ยังอยู่ด้านหลังอยู่นะจ๊ะ อย่าเผลอไปสแกนด้านหน้านะ ไม่ช่วยอะไร ก็คือด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านนี้ และกล้องนะคะก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน นี่คือกล้องหลักนะคะสิบสาม ล้านพิกเซล และตัวนี้จะเป็นกล้อง เอ ไอ ซึ่งกล้อง เอ ไอ เนี่ยจะเป็นการช่วยวัดพวกแสงเอยหรือว่าโหมดต่างๆ เวลาเราใช้งานการถ่ายภาพนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวแฟลชค่ะ แล้วก็สำหรับวิดีโอของรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถถ่ายด้วยความคมชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเอง และสำหรับโหมดของการถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอนะคะ ก็จะมีหลายโหมดเลยทั้ง เอ ไอ Camera โหมด Beauty โหมด Bokeh เอ อาร์ Shot หรือว่าใครชอบถ่ายแบบ Slow Motion ก็มีให้ด้วยนะคะ ถือว่าครบนะในสมาร์ทโฟนที่ราคาเบาๆ แต่ฟังก์ชันการถ่ายภาพวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าไม่มีโหมดของการถ่ายภาพกลางคืนหรือว่า Night Mode นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะถ่ายภาพ Night Mode ยังไงเนี่ยก็ขยับเป็นรุ่นอื่นก็น่าจะดีกว่าเนาะหรือเหนือสิ่งอื่นใดก็เปิดแฟลชเอา ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแหละ แล้วก็ไปแต่งลงแต่งรูปเอา ได้หมดนะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้าถึง แปด ล้านพิกเซล ถ่ายรูปวิดีโอชัดอยู่นะ เดี๋ยวชัดขนาดไหนเนี่ย ถ่ายให้ดูเลยดีกว่า มา และนี่นะคะก็คือภาพที่เมย์เพิ่งถ่ายจากกล้องหน้าไป แปด ล้านพิกเซลนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็มีโหมดแบบว่าหน้านงหน้าเนียนโหมด beauty สาวๆ น่าจะชอบเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณหนุ่มๆ เนี่ยก็อาจจะใช้ถ่ายเป็นพวกโหมด เอช ดี อาร์ ก็ได้ กล้องหน้ามีแฟลชอีกต่างหาก ไม่เชื่อดู กล้องหน้าเขามีแฟลชให้ด้วยอ่ะ ดูนะ ปั๊บ ปั๊บ เออ เผื่อแบบสายถ่ายวิดีโอ สายถ่ายรูปกล้องหน้าเนี่ย กลัวมืดก็เปิดแฟลชได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็น body ด้านหลังนะคะของ Infinix Hot สิบ Play ด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มล็อกจอแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ ส่วนด้านล่างที่เมย์ชอบก็คือยังคงมีแจ็ค สามจุดห้า ให้เราได้เสียบ small ทง small talk หูฟงหูฟังไว้ฟังเพลงกันอยู่นะคะ มาพร้อมกับ Micro ยู เอส บี หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าทำไมถึงยังต้องเป็น Micro ยู เอส บี ล่ะ ทำไมไม่เป็น Type C ล่ะ ถ้าพูดถึงตามความต้องการทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย Micro ยู เอส บี ยังมีคนต้องการใช้อยู่นะ อย่างบ้านเมย์เนี่ยก็ยังใช้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีสาย ยู เอส บี อยู่ที่บ้านแล้วก็เชื่อว่าน่าจะชอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้เป็น Type C ก็สามารถไปเลือกรุ่นอื่นๆของ Infinix ได้ เขาก็มีหลายรุ่นเลยที่เป็น Type C อยู่เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะว่าตัว Infinix Hot สิบ Play เนี่ยหน้าจอจะเป็นยังไง อย่างที่บอกว่าจอใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับจอขนาด หกจุดแปดสอง นิ้ว แล้วก็มีติ่งตรงนี้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ประเภทของจอเนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus นะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ดูหนังได้ฟังเพลงได้เพลินๆ เล่นเกมได้ก็เพลินด้วย ต่อด้วยทัชสกรีนหลายคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งานทัชสกรีนเนี่ยจะหน่วงไหมจะหนืดไหมอ่ะเดี๋ยวเมทัศน์ให้ดู ตึ๊ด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 นี่เห็นไหมคุณผู้ชมทัชสกรีนถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ และหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเวลาดูหนังฟังเพลงที่พูดมาลำโพงอยู่ตรงไหน นี่เลยค่ะคุณผู้ชมลำโพงอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับเจ้าติ่งเนี่ยแหละค่ะ เวลาจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าคุยโทรศัพท์เปิด speakerphone เนี่ยเสียงจะออกมาทางตรงนี้อย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเพลงหรือว่าคลิปสักหนึ่งคลิปดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้าง ไป
내 기적 금속의 믿음을 키워
อ่า
함께 해주는 손길을 매 순간 더 세게 잡아 붉어진 숲속을 헤매고
อ่า น่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มเสียงสิ
때마다 깜깜한 물속에 작은 물고기들일 때마다 With all you, You 너를 떠올리며 숨을 쉬곤 해.
อ่ะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเพลินเกินไปแล้วไม่สนใจเมย์เนาะนี่นะคะก็จะเป็นเสียงลำโพงนะคะที่ออกมาทางด้านหน้าจอตรงนี้นะคะ ตรงติ่งเนี้ยที่เดียวเลยนะ ออกมาจุดเดียวเลย เสียงอาจจะไม่ได้แบบว่าดัง surround มากนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าลำโพงมันมีตัวเดียวเนาะดังอยู่ด้านบน ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบฟังแบบกระหึ่มก็ต่อบลูทูธกับตัวพวกลำโพงบลูทูธเอาก็ได้ ถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้แบบดังเวอร์ แต่ก็สามารถใช้งานฟังเพลงดูหนังได้เพลินๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็สำหรับระบบปฏิบัติการรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส Dolphin เจ็ดจุดศูนย์ เห็นไหมคะว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานด้วยฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะ จะใช้ฟีเจอร์ไหนเนี่ยตัว Android เวอร์ชันสิบ เนี่ยก็สามารถทำได้ดีด้วย ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ Infinix Hot สิบ Play เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek จี สามสิบห้า ก็ถือว่าในราคานี้สามารถเล่นเกมได้ดีเลย และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ รอม หกสิบสี่ แรม สี่ นั่นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มเมมนะคะ ไว้เก็บรูปเก็บเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เพิ่มได้เลยสบายๆเนาะ และอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้ Infinix Hot สิบ Play จอก็ใหญ่ แบตก็ใหญ่เพราะว่ามาพร้อมกับซูเปอร์แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ค่ะ คุณใช้ได้นานแน่นอน นี่เชื่อว่าใช้ได้ทั้งวัน และยิ่งแบบเมย์ไม่ได้เล่นเกมอะเมย์ว่าอยู่ได้ยันข้ามวันเลยมั้ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานอะไรหนักเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้ว่าปกติแล้วตัวเองใช้งานเยอะมากน้อยขนาดไหน และถ้าเกิดแบต หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยจะเพียงพอต่อการใช้งานของคุณหรือเปล่า ลองไปคำนวณจากเครื่องเก่าดูก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่านี้เนี่ยใช้ได้นานตลอดทั้งวันเลยค่ะ โอเคค่ะ และหลังจากที่เราดูตัวเครื่องมาคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้าง อย่างแรกก็นั่นแหละจ้ะตัวเครื่อง ต่อด้วย อ่า ก็คือว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อเคสเพิ่มแล้วนะคะ นอกจากว่าอยากจะตกแต่งเคสซื้อเคสแบบว่าสีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจ อันนี้ก็จะเป็นเคสใส เป็นแบบแข็งนะ แต่ว่าไม่ได้ครอบครอบด้านข้างเนาะ แต่ว่าคลุมด้านบน อ่ะ ต่อด้วย อุ๊ย อันนี้ดูเป็นแบบ Exclusive ปะ Welcome to Joy X Club นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิมมิคลูกเล่นของทาง Infinix เขาแล้วค่ะ ให้เราดูแบบ เป็นเหมือนเป็น member ปะ มาพร้อมกับรูปลักษณ์แบบแบงค์ดอลลาร์ดูรวย เออชอบนะชอบ มา ต่อด้วย อ่า มีแถมฟิล์มมาให้ด้วยนะคะ ฟิล์มใส ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องติดฟิล์มกระจก ไม่ได้เป็นคนทำโทรศัพท์หล่นบ่อยๆ ค่อนข้างรักษาอยู่แล้วเนี่ย เมย์ว่าใช้ฟิล์มที่ทาง Infinix แถมมาให้เนี่ยก็เพียงพอแล้ว ต่อด้วยนะคะ หัวชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวชาร์จแบบ สิบ วัตต์เนาะ ไม่ได้รองรับการชาร์จไวอะไรนะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ปกติทั่วไปเลย และสุดท้ายนี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จสาย ยู เอส บี นะคะ ที่แถมมาให้ในกล่องนี้ ก็ถือว่าที่แถมมาเนี่ยก็ครบแล้วนะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเปลี่ยนเคสแบบสวยๆ เท่ๆ อะไรไม่ต้องมีลาย ฟิล์มก็แถมมาให้ แถมจะได้แบบแบงค์ดอลลาร์แต่ว่าใช้ไม่ได้นะคะ เอาไว้โชว์หล่อๆ เท่ๆ ไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสรุปจุดเด่นคร่าวๆกันดีกว่านะคะสำหรับเจ้า Infinix Hot สิบ Play รุ่นนี้ ที่เมย์ชอบสำหรับตัวเมย์เองเนี่ยเมย์ชอบแบตเตอรี่ เพราะว่าเยอะมากอะซูเปอร์แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยบางทีขี้เกียจชาร์จแบตเนี่ยก็เลยชอบ แล้วก็สำหรับตัวสเปค ซี พี ยู ของเขาก็ถือว่าแรงเล่นเกมได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะ กับ MediaTek จี สามสิบห้า พร้อมทั้งหน้าจออย่างที่บอกว่าจอที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ หกจุดแปดสอง นิ้วอ่ะ ใหญ่เท่าหน้า อันนี้ใหญ่จริง แล้วก็ยังเป็นความละเอียดแบบ เอช ดี Plus ด้วยนะคะ ก็ถือว่าสามารถดูหนังเล่นเกมได้แบบเพลินๆอยู่เหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่ แบตถึก แล้วก็เล่นเกมได้สบายๆเลยในราคาที่แบบบอกเลยว่าทุกคนต้องว้าว ว่าเฮ้ยสเปคขนาดนี้แล้วราคานี้มีด้วยเหรอ แต่มีที่ Infinix Hot สิบ Play เนี่ยแหละจ้า ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ยินสเปคไปแล้วเฮ้ยอยากได้เหลือเกินนะคะอดใจไว้ค่ะ อีกไม่กี่วันเกินรอนะคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้เป็นเจ้าของรุ่นนี้อย่างแน่นอนในราคาเมย์ใบให้ไม่เกิน สี่พัน บาทนะจ๊ะ กับสเปคเทพขนาดนี้ ก็ติดตามกันได้แล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงออกมาเปิดตัวในราคาเท่าไหร่กับสมาร์ทโฟนที่สเปคแรงขนาดนี้ Infinix Hot สิบ Play ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรุ่นนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกไว้ได้เผื่อว่าตอนที่นดุจเนี่ยเขามารีวิวแบบเต็มๆเนี่ยจะได้นำคำตอบมาให้กับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้กับช่อง StepGeek ที วี ของเราด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของเมย์แล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ